ครับข้อ 6 นะครับ จากรูปนะครับก็จะให้มุมนะครับ BAC นะครับเท่ากับ 18 องศานะครับ ถ้าสามเหลี่ยม ABD นะครับ และสามเหลี่ยม ACE นะครับ เป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วดังรูปนะครับ โดยกำหนดให้ AD เท่ากับ BD นะครับ แล้วก็ AE เท่ากับ CE นะครับ ดังนั้นจงหามุม DAE นะครับว่ากี่องศานะครับ DAE ก็คือ มุมด้านบนตรงนี้นะครับ ที่ครอบตรงนี้นะครับ ดังนั้นนะครับเราจะดูตรงที่รูปหน้าจั่วก่อนนะครับ ว่า สามเหลี่ยม AEC นะครับ ก็ จะให้เป็น x นะครับ ก็จะมุมที่ฐานของ สามเหลี่ยมหน้าจั่วก็จะเท่ากันนะครับ อีกด้านหนึ่งของสามเหลี่ยมของ ABD นะครับก็จะให้เป็น y นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เรา ต้องการหาก็คือมุม DAE นะครับ ก็จะเท่ากับ นะครับ มุม DAE ก็จะเท่ากับ x บวก y นะครับบวก 18 นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรานะครับก็จะต้องหา มุม x บวกกับมุม y ให้ได้ก่อนว่า มุม x กับมุม y ตรงนี้นะครับว่ามีค่า เท่าไหร่ครับ จากรูปนะครับส่วนโค้ง CB นะครับ จะเห็นว่าส่วนโค้ง CB รองรับมุม 18 องศา นะครับ ส่วนโค้ง DB BD นะครับ BD รองรับมุม y รับมุม y ส่วนโค้ง AD เช่นกันรองรับมุม y นะครับ ส่วนโค้ง AE นะครับรองรับมุม x แล้วก็ส่วนโค้ง EC นะครับรองรับมุม x ซึ่งจะครบ 1 วงกลมพอดีครบ 1 วงกลมพอดี ใน 1 วงกลมนะครับ ตาม ทฤษฎีวงกลมที่เคยกล่าวไว้นะครับ ก็คือส่วนโค้งที่รองรับมุมยอดที่แตะกับเส้นรอบวงนะครับ จะรวมกันได้ 180 องศา นะครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ ที่รองรับที่จุดศูนย์กลางนะครับ จะรวมกันได้360 องศา ซึ่งในส่วนนี้จะเห็นได้ว่ามุมที่จุดศูนย์กลางจะเป็น 2 เท่าของ มุมที่เส้นรอบวงเสมอในส่วนโค้งเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ต้องรวมกันได้นะครับ 2x นะครับส่วนโค้งนะครับ 2x แล้วก็ 2y นะครับ แล้วก็ส่วนโค้งของ 18 เนี่ย ต้องรวมกันได้ 180 องศา ครับ เพราะฉะนั้นเราจะย้าย 18 ไปลบนะครับ ตรงนี้ดึง 2 เป็นตัวร่วมออกนะครับย้าย 18 ไปลบ ก็เหลือ 162 นะครับย้าย 2 ไปหารนะครับ ก็เหลือ 81 นะครับก็จะได้ x บวก y เท่ากับ 81 นะครับ ซึ่งนำมาแทนที่ x บวก y ด้านบนนะครับก็เป็น 81 บวกกับ 18 นะครับ ข้อนี้ก็เลยตอบ 99 องศานะครับตอบข้อ 4 ครับ